ฉันก็อยากได้ทางหนีทีไล่ด้วยอะ
แล้วก็สร้างดีทำนี้ทีไร่นะ
อยากได้ด้วยเหมือนกัน
อุ้ยใครเอาเกมคิวมาเนี่ย
แจง
นี่ฮะ ทางหนีทีไล่
จะไปเดินเจอมา
มีเกมคิวด้วย
ใช่คิ้วเหมือนเราเลย
คิ้ว
เมื่อเราสร้างทางหนีทีไล่แล้วนะเราจะวิ่งหนีได้อย่างอิสระ
ๆ นี่แล้วเราก็เอาของที่ไม่ใช้ออกมา โอ้โฮ บ้านหลังใหญ่ไปเปล่าเนี่ย
ใช่ของเราเองอ่ะ
โหนี่มันบ้านอะไรวะเนี่ย มันเริ่มแบบเบิ่มบ้ามอ่ะ
โอ้โฮ นี่เขาเรียกว่าบ้านใยแมงมุม แล้วดูบ้านฉันดิ มีแผ่นไม้ สอง อัน
<laughs>
กระจอกมาก
ฉันชอบสไตล์บ้านเธอนะ
ส่วนบ้านของหนูมีสระว่ายน้ำ
มันดูแบบมิมินิมอล
<chuckles> มันไม่ได้ minimal หรอก มันยังไม่ได้สร้างเลย
<laughs> มันไม่มี
ไม่ได้มีบ้าอะไรเลยสักกะนิดเดียว
เขาเรียกว่าพอเพียง
เออ
ครับผม โอ้โฮ ฉันรู้สึกสนุกอะ ได้สร้างบ้าน
ใช่ปกติคือเราไม่ได้สร้างกันหรอกบ้านนะส่วนใหญ่จะโดนถล่มซะก่อน
เออ จริง
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราจะมีบ้านส่วนตัว
ใช่ มันจะแยกออกมาเป็นห้อง ๆ ห้องฉันก็จะหรูเป็นพิเศษอะนะ ใช้แบบ
ห้องห้องนี่คือหมาเหรอ
เตียงที่เป็นพรม
ห้องเธอที่ว่าหรูแต่สร้างหรือยัง
ๆ กำลังสร้าง
<laughs> เอ้ย มีพรมๆอยู่บ้านนี้ดีกว่า
เฮ้ย อย่ามายุ่ง บ้านใครบ้านมัน ประตูน้ำโพลีคลินิก
What
พี่ไม้อย่ามา อย่ามาฉี่
นั่งฉี่กัน
คือพี่ไม้ตอนเนี้ยคือมาแบบนั่งฉี่เพื่อที่จะจองที่แล้วอะ ขยายอาณาเขตแล้วเว้ย
ทำทำกลิ่นทำกลิ่นเฮ้ยมืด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 
เฮ้ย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  ปิดประตูปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนปิดประตู
ปิด ๆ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 
โอ้ยผมโดนไล่โอ้ย
<laughs> บ๊ายบาย <laughs>
พี่โม่ลาก่อนนะ
อีกแล้วเหรอ
ผมบอกเลยนะคะว่าผมอยู่ที่ที่ห่างไกลความเจริญมาก
เฮ้ยมาไงวะ
เพราะ
เฮ้ย
จุ๊บแจง
ว่า
มันขึ้นมาอีกแล้วอะ
มันมาไงเนี่ย
ทุกคนมาตามทาง
ขึ้นมาอีกแล้วเรากำลังจะตาย
ทุกคนมาตามทางที่หนูสร้างไว้
เฮ้ย ๆ ๆ มัน มันขึ้นมาใหญ่เลย
ทุกคนมาตามทางที่หนูสร้างไว้
ฉันตายฉันบอกแล้วว่าให้ช่วยกันสร้างประตูหน้าก่อนพวกนายก็ไม่ยอมอ่ะ
โอ๊ ย
ทุกคนน่าสงสารจังดีนะพื้นที่ rooftop ของเราปลอดภัย
Oh my god
พี่ไม้มาตามทางที่หนูสร้างไว้พี่มาตามทางที่หนูสร้างไว้
ตายแล้ว
มาเลยพี่
ไอ้พวกนั้นมันตามฉันขึ้นมาใหญ่เลย
มันจะไปได้ยังไงมันรอดเหรอตรงนั้นน่ะ
ได้ตกแล้วพี่มันตกไปแล้วพี่มันตกไปแล้ว
อะ
เฮ้ย
พี่เรารอดแล้ว
สุดยอดว่ะตรงเนี้ย
เป็นไง
อ้าว
พี่ดึงหน่อยดึงหน่อย
ที่ในฝันพื้นที่ในฝันพื้นที่ในตำนาน
เออ
เอาไปอยู่ด้วย
นี่มีทาง
มาเอาอ่างน้ำก่อนดีกว่า
มีทางขึ้นตรงนี้ด้วยนะเฮ้ยมันมาพี่ไม้มันมาได้ไงอะพี่มันมาได้ไง
อ้าว ไม่รู้เหรอตายแล้วเนี่ย
ว้ายพี่ทำไมทำแบบนี้บ้านไหนดู
<chuckles>
ว้ายเจ็บแป ช่วยด้วย
ช่วยด้วยพี่โมตายหรือยัง
ช่วยด้ว ยช่วยด้วย
ยัง
help ปู help ปู
ผมเหลือสิบห้า
หนูเหลือสามสิบไม่
โอ้ไม่เหลือโอ้เจ็ดสิบ
โอ้ย ผมจอเทาแล้ว
แต่กำลังจะตาย
ทำไมพวกมันถึงขึ้นบ้านเราได้ล่ะพวกเราไม่มีประตูหน้าหรอ
ใช่เรายังไม่ทำประตูเลย
ประตูหน้าเรายังไม่ได้ทำเลยเราต้องหาอะไรล้อมรอบก่อน
เราสร้างอย่างเดียวเราประตูไม่สร้าง
สวยแล้วไงเราแต่สร้างให้มันหรูหราเราไม่คิดไม่คิดเลยว่าเราจะทำอะไรได้
แอะ
ใช่
เฮ้ยเข้ามาเข้ามา เข้ามาที่แคมป์ของฉัน เอาปัง
เฮ้ยแคมป์อะไรวะเนี่ย
ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ย ฉันรอดเพราะว่ามันมีของตกมาทับฉันแล้วฉันโดนบังอยู่ฉันรอด แต่ฉันมีเลือด
ฉันหลบ
ยอดอ่ะ
ห้า
นับว่าเธอโชคดี
ฉันหลบอยู่ที่มุม
ฉันควรตายไหมฉันมีเลือดห้า
อย่าตายเลยเธอต้องเอาชีวิตรอด
รักษาชีวิตไว้จุ๊บแจง เฮ้ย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 
มันมีของมาตกทับฉัน พวกนายมาหาฉันดิ
นี่ทุกคนดู
มาหาฉันหน่อยฉันกลัวฉันไม่อยากอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวมาสักพักแล้ว
จุ๊บแจง
ฮะ
จุ๊บแจงอาจจะรอดแต่คนอื่นอาจจะไม่รอดไงเอ้ยทำไมพนักงานตัวเตี้ยมันเข้ามาได้เนี่ย
เออมันเข้าตัวเตี้ยมันเข้ามาน่ะ
อ้า
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ
ช่วยด้ว ย
เออ
โอ้ไม่นะ
แล้วผมออกไม่ได้
มา
เออทุก
ผมออกไม่ได้
ดูดิดูดิพนักงาน
คนอย่าเพิ่งตาย
แล้วดึงฉันทำไมน่ะฉันฉันกำลังรอดเลย
ตัวเตี้ย
ผมออกไม่ได้ผมตาย
นี่ไงจุ๊บแจงดู พนักงานตัวเตี้ยเข้ามาในบังเกอร์ของพี่ไม้กับพี่โม
ทุกคนรู้ไหม เหมือนเหมือนพนักงานทั้งเซิร์ฟแบบไปอยู่ที่บ้านเราหมดเลยเพราะว่าหนูวิ่งสับ
ตายดิครับ
เออขึ้นมาอยู่บนหัวฉัน
ปางตายแป้งจะแป้งจะแป้งหนูจะตายแล้วแป้งไป
โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล
เอ้อ
วเฮ้ย
โอ้ เอาแตก
ไม่เอาออกแล้วออกแล้วอู้
เย้
โอ้ย
พี่หนูตาย
เก็บกล้วยเก็บกล้วยจากปลา
เก็บกล้วยก่อน
ทุกคนทุกคนมาตรงนี้ดิ
ทำไมเก็บกล้วยจากปางล่ะ
นี่นี่นี่ทุกคนมาตรงนี้
ไหนไหนไหน
อะไรอ่ะอยากรู้บ้างอ่ะทำไมปล่อยตายคนเดียวเลย
อุ้ย สนามเด็กเล่น
เฮ้ยเอาหนูไปด้วย
ใช่ นี่มันสนามเด็กเล่นของจริงเลย
พาหนูไปหน่อยพาหนูไปหน่อย
ฉันเอาเตียงมาหลายอันเลย ชึบ
ดูก็รู้เลยว่าขี้งกนะ
เจ้าบีนี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยมันมืดแล้ว
ปิดประตูยังปิดประตูยัง
เฮ้ยเอาไงอะ
พวกนายมาอยู่บ้านเราไหมบ้านเราปลอดภัยกว่านะ
ไม่เราตกลงมาบ้านฉัน
เฮ้ย
อ่า
จ้าบ้านฉันแรง
ใครจะมาอยู่ไหมไม่งั้นฉันปิดประตูแล้วนะ
กำลัง กำลังจะบอกเลยว่าบ้านแป้งปลอดภัยเพราะว่ามันลอยอยู่กลางอากาศ
<laughs>
ไอ้ทาง ทางเชื่อมมันขาด
เดี๋ยวนะ ใครเอาทางเชื่อมไป
เข้ามาเลยฉันจะปิดประตูแล้ว
มาอยู่ด้วยดีกว่า
ใครรอทางเชื่อมฉันไว้
แต่หนูรู้สึกว่า บ้านหนูปลอดภัยนะ
ไปด้วยไปด้วยจอพี่ไปด้วย
ไม่พี่หนู
รอหนูด้วยสิพวกพี่พวกพี่อ๋อไปละ
เปิดเองเลยเปิดเองเลย
bye bye พี่
อย่าชนอย่าชนมันอยู่บนหัวแจง
bye bye
โอ้จอ
พี่
บ้านจอปลอดภัยมากมั้ง
พี่ปิดดีๆดิประตูอะ
ไปอยู่แล้วไปอยู่แล้ว
พี่ไม้ปิดประตูให้หน่อย
ใครปิดอย่างงี้วะเนี่ย
พี่แป้งอะดิ
เฮ้ยพี่บอลดูตก
พี่แป้งปิดเลยไม่ต้องให้ใครเข้า
แล้ว สร้างสร้างบ้านตัวเองแล้วก็มีรูแหว่งอยู่ตรงนั้นเอง
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะหนูอยู่ในที่ที่ห่างไกล
คือสร้างยังไงก่อนเนี่ย พื้น
มันมีใครจะเข้าเนี่ยมันมีใครอะเงาใครอะ
ไม่ใช่เงาหนูนะหนูอยู่คนเดียว
หลักการการสร้างบ้านของแป้งคืออะไรวะ
ไม่น่าใช่
ปูผนังก่อนเหรอแล้วปล่อยพื้นไว้ไม่รู้
คนนะครับ น่าเป็นอีเกีย เพราะมันมีสอง
โอเคเรารอด
ไม่ก่อนก่อนหน้านี้มันเป็นโซฟา
ตัวแล้ววะ
เท่ที่เบ่งเลย
ก่อนหน้านี้มันเป็นโซฟา
เดินเข้ามาบ้านตัวเองแล้วไม่ตก
มันไม่มีสองตัวได้ไงพี่แป้งเอามันเข้ามาดิพี่ไหม
<laughs> พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจนะ
เอาทุเรศเลย
ไม่ทำแบบนั้น
บ้านตัวเองไม่รอดเลยเอามาทำลายบ้านคนอื่นเขาเอง
<laughs>
ทุกคนเข้าไปในสดใส
ขอโทษ พี่เอาไฟมาให้
พี่แป้ง
<laughs>
ปิดประตู
เฮ้ย
อ่ะพี่เอาไฟมาให้
ปิดประตูดิ
อะไรวะเนี่ย
ปิดดีๆ
ปิดอะไรวะเนี่ย ขยับก็ยาก
อะไรอ่ะทำไมทำทำไมต้องทำทำให้คนอื่น
โอ้
พี่โมบ้านเรามีอ่ะ
เขาเดือดร้อน
ไม่รู้มันด่อหัวพี่อยู่เนี่ย
บ้านเรามีได้ยังไงอ่ะทั้งที่เราปิดมิดชิดอ่ะ
งงเหมือนกัน
ขึ้นมาจากไหนวะพี่ไหมอ๋อพี่แป้ง
ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ไม่รู้เหมือนกัน
เปิดประตูแล้วมันเข้ามา
วันนี้บ้านของเราทุกคนมีแสงสว่าง
ขยับไม่ได้ตอนนี้ขยับเดี๋ยวตก
เย
โอ้
้
โอ้
ยเช้าสักที
ยกว่าจะเช้า
โอ้
ตายโอ้โห
เออ
บอกเลยว่าต้องรีบเร่งทำให้เสร็จ
เน่เน่เน่มาดูบ้านฉันก่อนบ้านฉันคือแบบเป็นรูปเป็นร่างสวยงามมากสุดอ่ะ
ไอ้ดำนี่อะไรเนี่ย
นี่ฉันคิดว่าจะไปเอาโต๊ะเล็กๆมาให้พวกนายได้ปิกนิกกันด้านในบ้านฉันด้วยนะ
อ้าว
โอ้โหทำไมหรูหราขนาดนั้นน่ะ
ต้องมาพูด พี่แป้งขอกระจกอันนึงดิขอสองสามอันสี่อันก็ได้เอาขอนะ
ไหว
<laughs>
คำอะไรอ่ะ
อย่าบอกอย่าบอกนะ
นั่นขโมยนี่นะ
จุ๊บแจ๊
นั่นมันเวเวขโมยนี่นา
ไอ้ชั่ว
พี่แจไปเวขโมยอย่างนั้นได้ไงอ่ะพี่
พี่ไม้ พี่ไม้อย่าพี่ไม้อย่า
อะไรวะ ทำอะไร
สร้างบ้านเราพี่แม่มาสร้างบ้านเรา
แกจะมาขโมยใช่ไหม
มาสร้างบ้านเรา
<laughs>
ไม่เอาอย่าได้
บ้านสวยนะบ้านสวย
ไม่มาสร้างบ้านเราพี่
ใจแล้ว นายก็รู้ว่าฉันมันใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ
พี่โมไปไหน อยากทำบ้านที่นี่เหรอ
ผม เปล่าผมผมจะหาที่
เฮ้ยดูบ้านในปางมันแบบมันเป็นเครือข่ายใยแมงมุมมากอะตรงนั้นอะ
พี่แป้ง
แต่ตรงนี้มันจะปลอดภัยเหรอ
ว่าไง
ปลอดภัยพี่หนูอยู่มาแล้ว
พี่แป้งเลือกมาว่าพี่แป้งจะไปหากระจกมาให้หรือพี่แป้งจะโดนทำลายบ้านเอากระจก
หมายถึงตรงสนามเด็กเล่นน่ะ
เดี๋ยวพี่หามาให้นะ
หนูหนู
เอามา
ใจเย็นๆก่อน
หนูจะไปเอา
ทำไมบ้านแป้งมันดูดเข้าบ้านวะเวลาเดินเข้าไปใกล้ๆอะประตูอะ
จริงเหรอ
ไม่รู้มันรู้สึกมันมันดูดเข้าไปอะ
เออว่ะมันดูจริงด้วย
มันวุบเข้าไปเลย
เออ
เดินออกก็เดินออกยาก
หรือ อ๋อมันเป็นระบบอัตโนมัติไงปาลองเดินเข้ามาบ้านเจ้ดิมันจะมีพลังงานแรงดึงดูด
ใช่เหรอเออ
จริงจริงจริง
แรงดึงดูดของความงามมันเป็นรูไงมันเป็นรูระบายอากาศ
เจหนูไม่ ไม่ค่อยปลอดภัยนะ
ออกไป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  ฉันจะทำบ้านของฉันต่อ
ทำไมอ่ะ โอ้ย
มันใส่กลไกอะไรวะขอเลื่อยดิ
อย่า <laughs> พี่ไม้ เป็นโรคเหรอ หรือบ้านชาวบ้านเป็นโรคเหรอ
พี่โมพี่โมคือไปอยู่ที่สระว่ายน้ำ rooftop คนดูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำ
ไหนสระว่ายน้
ฉันจะบอกว่าบ้านฉันอ่ะฉันจะทำเป็นธีมของแบบเครื่องบินเว้ย
ทำไมต้องเครื่องบินอ่ะ
เพราะว่าฉันอยากจะไปญี่ปุ่นมากเลยตอนนี้
ลอยได้อ่ะเดี๋ยวฉันไปรื้อตรงไอ้ไอ้นี่ให้ตรงพื้นทางเข้าอ่ะ
เออ
อ่าอย่ายุ่ง <chuckles>
<laughs>
อย่ายุ่งกับบ้านฉัน
ำผมไม่เป็นวะ
เฮ้ยทุกคนดูมันเหมือนรถเมล์สายแปดเลยอะตอนเนี้ย
ใช่เหรอเดี๋ยวเขาไปดูแป๊บนึงนะ
แงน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 
จริงจริง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ก็มาได้วุกวุก
นี่ถูกป้าย
อะไรพี่โม่ พี่โม่เปิดบ้านหนูทำไมอะ
อืม เปิดอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
ใครทำบ้านหนูเปิด
ไหม
ไม้อยู่ในบ้านกับคุณเมื่อกี้อะไรผม
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนกลั่นแกล้งการแข่งขันครับมีคนกลั่นแกล้งครับทีมฝั่งตรงข้ามไม่ทำตามกติกาครับ
พี่เปิดโล่งไงให้แบบระบายอากาศ
ไม่ต้องไม่ต้องมา อย่ามายุ่ง
ไม่ระบายอากาศเลยเหรอ
พี่แม่เขาอุตส่าห์ช่วยอะพี่แป้ง
อย่ามา ไม่ต้อง แกรู้ไหมว่าพนักงานอีเกีย มันชอบอากาศเปิดโล่ง
ใช่เหรออุ้ยตกอุ้ยเจ็บ อุ้ยเจ็บ
<laughs>
สมน้ำหน้าสร้างบ้านสูงดีนะ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่ากระจกอ้าว กระจกฉันขาดอ่ะฉันเอากระจกตรงทางแล้วกัน
ไม่เดี๋ยวตก
<laughs>
เดี๋ยวหนูตกโอ๊ยมันมองไม่เห็นแล้วมันไหนกระจก
เอ้ยตอนนี้ตอนนี้พนักงานมาแล้วพนักงานมาแล้ว
ไม่
เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้ดูพี่ไม้ดู
เดี๋ยวแล้วก็หลังคาคุณโล่งขนาดนี้
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นเลยตอนนี้พนักงานวิ่งไปหาบ้านมา
โอ๊ย โอ๊ยหนีกลับบ้าน
ไหนบอกบ้านปางปลอดภัย
เฮ้ยบ้านเราปลอดภัยบ้านเราปลอดภัย
บ้านฉันก็ปลอดภัยมันหลุดมาแค่ตัวเดียว
มันไม่ปลอดภัยมันไม่ปลอดภัยแล้วช่วยด้วยค่ะยังปิดประตูไม่เสร็จเลยจะตายแล้ว
จะปิดประตูไม่ทัน
โอ๊ยปิดประตูไม่ทันหนูตายแล้วช่วยด้วย
อ่า
ฮ่าฮ่า
หนูแพ้จากการแข่งขัน
เอ้าไหนแป้ง
เฮ้ยมันมาได้ไงอะ
มันตกมาจากฟ้าไงล่ะ
มันได้ไงตกลงมาจากฟ้าเนี่ยนะ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เฮ้ยพนักงานโอ้โหเต็มเลยจุ๊บแจงจุ๊บแจงปล่อยพี่เข้าด้วยจุ๊บแจงปล่อยพี่เข้าด้วยจุ๊บแจงเอือ
ไม่เอาพี่แป้งออกมาพี่แป้งไม่ต้องมาเลย โอ อกไป <laughs> บ้านแจงชนะ
<laughs> ไม
หนูยังหาทางกลับบ้านไม่ได้เลย
่
ในที่สุดบ้านนี้ฉันก็ยึดมันเป็นบ้านของฉัน
อ่ะ
ไม่ได้ เอามาจะคืนมา แค่เอารถเมล์สายแปดขึ้นไปกิน
<laughs> ก็ไม่มีอะไรกั้นแล้วอ่ะ ต้องไปกั้นอย่างนี้ก่อน
นี่มันหยุดแบบไม่มีอะไรกัน พี่โมทำอะไรอ่ะ
คุณหาผม
ทุกคนดูพี่โมดิ
คุณหาผมเจอไหม
ไม่เห็นนะหนูตาย
มองไม่เห็น
ทุกคนเงยหน้ามองพี่โมดิ
เห็นแต่ชื่อ
พี่โม พี่โมอาศัยอยู่ในฝั่งคงคา พี่โมเป็นอาลาดิน
ใช่
งั้นต่อเสาขึ้นไปเรื่อยๆผมเคยทำ
จุ๊บแจงจุ๊บแจงจุ๊บแจงมาบ้านฉัน
หน่อย
ไม่ได้แจงเดาะอยู่
ลากมันมา
ลากมาลากมาเชื่อฉัน
คือผม
บ้านฉันอะ
ไม่เอา
ไม่เห็นไม่เห็นบ้านไหนปลอดภัยสักหลังเลยผมเลยต่อขึ้นมา
ปลอดภัย
บ้านแจงปลอดภัย แต่แจงแค่ปิดประตูไม่ทัน
มาดิ มาดิ ออกมาเร็ว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราพร้อมต้อนรับเสมอ
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เก่ง
ไม่แกล้งเร็ว
ดึงหนูไปหน่อยได้ไหมอะ
I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care 'cause I am on my way up.